ร้านพูลูนยางแตกนะคะนี่เลยนะคะล้อมือสองเข้าใหม่อีกแล้วนะคะแม็กใบพัดนะคะราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยค่ะมีขอบยี่สิบนะคะนี่แหละค่ะแล้วก็ขอบสิบแปดค่ะยางยี่ห้อด้วยนะคะล้อไม่ซ่อมไม่ดุ้งนะคะชุดนี้นะคะแม็กใบพัดนะคะขอบยี่สิบค่ะล้องานไทยนะคะยางนิโตะสองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบปียี่สิบเอ็ดนะคะชุดนี้นะคะเอาไปราคาเพียง หกพันเก้าร้อย บาทเลยค่ะนี่เลยนะคะยางนิโตะปียี่สิบเอ็ดนะคะนี่เลยค่ะเอาไปราคาอยู่ที่นะคะ หกพันเก้าร้อย บาทค่ะแม็กใบพัดขอบยี่สิบนะคะล้อไม่ซ่อมไม่ดุ้งค่ะ หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะชุดนี้นะคะแม็กใบพัดขอบสิบแปดยางโตโยปียี่สิบค่ะนะคะล้อสวยๆเลยนะคะชุดนี้นะคะล้อสวยๆเลยค่ะนี่เลยนะคะไม่มีรอยเบียดนะคะขอบสิบแปดชุดนี้นะคะยางโตโยปียี่สิบค่ะชุดนี้ก็เอาไปราคาเพียง หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยใครหาใบพัดไม่ควรพลาดเลยนะคะนี่ค่ะราคานี้มีแค่สองชุดเท่านั้นเลยค่ะนี่เลยนะคะยางโตโยนะคะ นี่ค่ะดอกยางนะคะยางโตโยนะคะ นี่ค่ะ หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะชุดนี้นะคะนี่ค่ะแล้วก็มีแม็กเวลนะคะ เอ็ม ไอ ล้องานหนุ่มเม้งค่ะยางปียี่สิบสอง หนึ่งคู่ยี่สิบ หนึ่งคู่นะคะชุดนี้นะคะ ยางสอง สาม ห้า สี่ ห้า สิบแปดคู่หลังสอง หก ห้า สี่ สิบ สิบแปดนะคะรถตัวเตี้ยนะคะแก้มไม่บางมากแล้วก็ไม่หนามากนะคะ นี่เลยค่ะดอกยางหลักพันเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะเอาไปราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเอาไปเลยค่ะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะล้องานหนุ่มเม้งแม็กเวลออฟลึกนะคะล้อเงาๆเลยค่ะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะแล้วก็มีชุดนี้ค่ะแม็ก ไอ อี สามสิบล้อสีเดิมเลยนะคะนี่ค่ะยางหน้าสอง สาม ห้า สี่ ห้า สิบแปดคู่หลังสอง หก ห้า สี่ สิบ สิบแปดนะคะ นี่เลยค่ะดอกยางค่ะ นะคะชุดนี้นะคะเอาไปราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทล้อสวยสีเดิมนะคะแม็ก ไอ อี สามสิบนะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทชุดนี้ค่ะแม็กเวลฟาสห้านะคะออฟลึกออฟกระมังแบบนี้เลยเอาไปราคาเพียง ห้าพันเก้าร้อย บาทได้ทั้งแม็กทั้งยางเลยนะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ นี่ค่ะดอกยางนะคะ นี่เลยค่ะห้ารูนะคะใส่รถห้ารูนะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะชุดนี้นะคะแล้วก็ชุดนี้ค่ะแม็ก ไอ อี สามสิบค่ะ นะคะออฟลึกๆแบบนี้นะคะออฟลึกทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะคะนี่ค่ะออฟลึกๆสวยๆเลยยางสอง ห้า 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 สิบ สิบแปดนะคะชุดนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะนี่เลยค่ะ ดอกยางนะคะ นี่ค่ะ เจ็ พันเก้าร้อย บาทนะคะ อันนี้คือล้อที่เข้าใหม่วันนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังค่ะล้อเมกายังมีอยู่หนึ่งชุดนะคะ นี่เลยค่ะล้อเมกานะคะ ขอบ ยี่สิบ นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะ มีอยู่หนึ่งชุดเลยนะคะ นี่ค่ะ นะคะ ล้อเมกาขอบ ยี่สิบ นะคะ มีหนึ่งชุดแล้วนะคะ ราคาเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ล้องานไทยค่ะ ขอบ ยี่สิบ กว้าง สิบ ออฟลบ สิบแปด นะคะ ล้อเมกานะคะ ใครหาใส่นะคะ นี่เลยค่ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็ล้อออฟโรดขอบ สิบหก ค่ะ มีหนึ่งชุดนะคะ ล้อซูดนะคะ นี่ค่ะ ยาง สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก นะคะ ราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่เลยค่ะ ดอกยางนะคะ ด้านในยังมีให้เลือกอีกหลายชุดเลยนะคะ นี่ค่ะ อาร์ อี นะคะ หกพันเก้าร้อย ที อี ห้าพันเก้าร้อย เวลยางสวยๆอย่างนี้นะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย นะคะ แล้วก็มีก้านยก เอส ยู วี ค่ะ ชุดนี้ก้านยกนะคะ ยางนิโตะนะคะ ก้านยกยางนิโตะค่ะ ปี ยี่สิบ นะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ นี่ค่ะ แม็กกว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกนะคะ ใส่รถห้ารู แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ ซี อี นะคะ ใส่รถห้ารูยางปี ยี่สิบสาม ค่ะ เหมือนเบิกใหม่เลยนะคะ ชุดนี้นะคะ เก้าพันห้าร้อย บาท อาร์ อี สามสิบ ค่ะ ชุดนี้ล้อสวยๆเลยนะคะ ยางดอกเน้นๆค่ะ แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ ด้านในก็มีให้เลือกอีกหลายชุดเลยนะคะ นี่ค่ะ นะคะ ใครแล้วก็มีก้านยกชุดนี้ค่ะ ยางไทยดีเซนตินะคะ นี่ค่ะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ นะคะ นี่เลยค่ะ ใครสนใจนะคะ มาดูมาชมได้เลยนะคะ ที่ร้านพูลูนยางแตกนะคะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หก ห้า เก้า นะคะ หรือว่าแอดไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หก ห้า เก้า นะคะ ร้านอยู่ลำลูกกาคลองเจ็ดจังหวัดปทุมธานีนะคะ หรือว่าใครอยากจะมาดูมาชมล้อที่หน้าร้านนะคะ เข้า Google แล้วก็พิมพ์ว่าร้านพูนลูนยางแตกนะคะ ร้านพูนลูนยางแตกนะคะ จี พี เอส มาถึงหน้าร้านเลยนะคะ ส่วนใครอยากจะมาเทิร์นล้อนะคะ ใครมีล้อเดิมล้อแต่งอยากจะมาเทิร์นนะคะ เทิร์นล้อได้ทุกสภาพเลยนะคะ รับเทิร์นทุกสภาพเลยค่ะ เทิร์นล้อราคาก็จะลดลงอีก ราคาก็จะถูกลงอีกจากที่แจ้งนะคะ ต่างจังหวัดนะคะ มีบริการส่งขนส่งทั่วไทยนะคะ มีค่าส่งแล้วก็ไม่มีปลายทางนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ